เฮลโล
ยัง
เด้ เฮลโล
สบ
สบาย
สบาย
ายด
ดีท่านผู้ชม
ดีทุกคนี มื้อนี้ก็มาพบกับสองสามสาวสามเอ๋ยหนอกคือเก่า
สอง
เดี๋ยวสะพนเปิดพี
มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยัง
ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมา
ขี้เมาจ้า ไผสิเป็นคนเฮ็ด
จิตะ
เอื่อยและป่าและ
<laughs> คือสิเป็นป่าคือเก่าเนาะ
เยอะตา
เฮามาเริ่มกันเลยเนาะ อ่ะ
อีหยังเนี่ย
เริ่มจากที่ว่าเราเปิดไฟก่อนจ้ะ อ้าว
ส่วนประกอบของเราก็มี
นี่
อุ้ยเขาเห็น
ผัดขี้เมาหมูเนาะ
มีหมักพริกแล้วก็
หมูสามชั้น
ผัก
นี่เราก็ลวกเละที่เรียบร้อยแล้วเนาะมี
หมักถั่ว
ยังแต่อันนั้น ยังแต่ใบกะเพราไปล้างกันเด้อคนในตู้เย็น ทำอีทเราก็มาใส่น้ำมันเนาะทุกคน
ใส่น้ำมันลงไป
ใส่น้ำมันพืช
แล้วก็ ผักกระเทียม
ทาน้ำมันหอนก่อน สตาอยากกินผัดขี้เมาหลายมื้อละ ทาน้ำมันหอนนิดนึง
กะเพราบ่
แม่น
อยู่หั่น
ใบกะเพราเป็นจังได
โอ้โกย
โอ้โกย
คือใบผักอันนั้นฮะคือใบผักอีตูหั่น
เออ
หั่นแหละ
โอ้โกย
ล้างแล้วก็เด็ดมาเด้อ
ใบกะเพราเป็นแนวใดเพิ่นวะ
สักคนเอาใบกะเพราเป็นแนวใด
โอ้ย
คนบ่เคยเฮ็ดกินก็ประมาณนี้เนาะ น้ำมันเฮาก็ฮ้อนแล้วเนาะทุกคน เราสิใส่ผักเทียมเนาะเทียมลงไปโอ้แซ่บเลย
เบอร์บ่ทันได้เฮ็ด
มันบ่แซ่บเลย
บ่ทันได้เฮ็ดบ่แซ่บเลย เยี่ยม
มันก็ต้องแซ่บแหละ เนาะตาเนาะ เอาเครื่องปรุงมีมาถุงหนึ่งเด้อคน
จ้าจ้า
ทุกคน ตอนนี้ สองคนเฮ็ดไก่อบเฟือง เฮาก็มาเฮ็ด
นี่เนาะใบกะเพราโอ้เป็นจังซี่เนาะ มันก็ต้องแซ่บเลย
ใส่หยังอีกตาบัดนี้ ใส่หยังอีกนี่บัดนี้
ฮะ ต่อไปต่อไป
ใส่หยังให้เดา
ซีน
ต่อไป
ใส่แหน่
ใส่อันหมู
สีหมู
ใส่หมูสับ
เอาหมูสับลงไป
ใส่หมูสับหรือหมูซอยนี่แหละ
มันก็ต้องแซ่บไปแล้วเพราะว่าคนเฮ็ดงามปานนี้
ว่าซ่าน งามแล้วก็เฮ็ดกินเก่งว่าซ่าน
ต่อไป
คั่วก่อน
วาสนาไผเนาะ
คั่วให้มันสุกก่อนเด้อ
วาสนาไผเนาะ
ศาสนาคนเบิ่ง คนเบิ่งสิเบิ่งเฮากินนี่แหละ คั่วให้หมูให้มันสุกก่อนเนาะทุกคน คั่วหมูให้มันสุกก่อน รู้สึกว่าหอนๆเนาะตอนนี้
หอน
หอนแห้ง
หอม
ย่าง
ย่างย่าง
ย่างตาย่างย่าง
ย่างย่างย่าง
มันหอม
บ่หอดตอนแซ่บ
น้ำมันผงสนาเด้อ
เออน้ำมันผงเด้อ
ใส่ขนมหน่อยหนึ่ง มาใส่สีมันนัว ตัวนี้เป็นสูตรของเราเองเด้อ ใครสิเฮ็ดแบบใดเฮาบ่ฮู้ เฮาว่าเฮาเฮ็ดแบบ
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บแล้วแหละ
แมน
ขัวซี้นให้มันสุกก่อน ข้าวเดียวดอกซี้นนี่
อ่อนขนาด
ไก่เขาก็สุกแล้ว
เฮาสิขัวหมี่ไปกินกับไก่อบเฟืองเนาะ ตำบักหุงอยู่ เดี๋ยวเฮาตำบักหุงใส่กินพร้อมกันเลย ใส่หยังอีกบ่นี้
ต่อไปใส่หยัง
ใส่ใส่
ให้เดาบ่นี่
ใส่อันนี้
ให้เดาบ่ใส่บ่ไข่
ไม่ใส่ดอก
โอ้ใส่ก็ได้
ใส่เนาะเขาบ่มักใส่ไข่บางคนเขาก็มักใส่ไข่อะนะ
ใส่ดอก
ใส่ไข่มันก็นัวได้
ใส่พริกก่อนเด้อ อุ้ย
เจ้าหั้นเป็นคนซอย ซอยปีก
เป็นแต่แซ่บเนาะ
ใส่หมักถั่วกับแครอทลงไป
เบิ่งขนาดเนาะ
เบิ่งแล้ว เบิ่งขนาด อ้าวใส่ลงไปเลย
เอาหยิบใส่ในดอก เทลงไปเทลงไป หน้าตาสีสันกะ สวยๆนิดนึง
โอ้
โอ้ ถึกจะบ่ตา
ถึงดัง
เอาตรงนี้ใส่สิ
จะหน่อยป่าที่ให้ซอยตา
พัก
ผักยังนี่
ฟังนะคะ
ผักกาดเนี่ย
ผักกาดหน้า
เออผักกาดหน้า
คนไทยเอิ้นผักยังฮู้จัก คนไทยเอิ้นผักยังวะ
เออ
คะน้าบ่
เออ
แม่นบ่วะ
หน้า แม่นบ่คือ
คะน้าคะน้าติ
เยอะเออเด้อ เออแบบลาวข้างหน้า
มาแต่ซอย
คะน้าโอ้
แล้ว หน้าดำได้
เขาบ่เห็นนะ
เห็นอยู่
นางก็เด้อ นางเบิ่งเด้อ
อ้าวกูลืมใส่ใบขี้หูดแต่ยากใส่เลยก็ได้ กูลืมใส่ใบขี้หูดมันต้องใส่ต้น
อืม
สูตรมั่ว สูตรมั่วเอาไปใส่
เอาใส่เต้าเผือก
บ่เมื่อกี้เขาใส่ให้มันนัวซื่อๆกูจะบ่ใส่กระปุกเข้ากาของกินมันจึงง่าย เข้ากามันจึงง่ายเวลาใส่กระปุกแบบนี้ ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาล
ตาล
เอ้ยซีอิ๊วอันนั้นมาเลยตาแม็กกี้มาเนี่ย
ตาไปเอา
ใส่น้ำตาลลงไป
เข้ากับซอยไหนเข้าซอยเบิ่ง
เอาซีอิ๊วมาใส่
เกิดบ่
ใส่ผักบัวถั่วแดงอย่าฝ่าเดียว
อันนี้ใช้ที่สายเนาะ
แมน
อันนี้ใช้ได้บ่
มา นี่จะหนึ่ง พอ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 มันสิเค็ม เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเนาะทุกคน เริ่มเปื่อยออกมาแล้ว คน เอาซอสตัวนี้ใส่ก่อน เออ โอ้ย เบิดแล้วบ่
มิดเนาะ มิดเนาะ
เอา
อ้าว
เอ้า
โอ้ยเด้
ยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยว
พออีกพออีก
ไปสื่อไม่จะบอกว่าสื่อเลย
บ่ยังอยู่ยังอยู่เถิงอยู่
โอ้
เอามันเบิดบ่
มันแข็ง
ไปเอาตัวใหม่มาแกะใส่เถิง
อ้าว ทำไมแบบนี้เนาะ
นี่อยู่เถิง นี่
คือมันของที่ซื้อตัวจาก
จะใส่เกลือสาว
อันนี้แหละข่อยกำลังสิบอก
จะใส่เกลือสาว
เดี๋ยวนี้เขาใส่เกลือ
ใส่ซีอิ๊วดำน้ำ
เขาลูก
ใส่ซีอิ๊วดำน้ำนิดเดียว เพิ่มสีสัน
ต้องใช้ในโบน้ำมัน
มา
เออ ใส่ลูก
มา มาสอง เออพอพอแล้วพอแล้ว
ห่อนขนาดรู้สึกว่า
รู้สึกว่ามัน เอา
ใส่เลยเหรอ
ใส่มีลงไปเลยบัดนี้
อ๋อ
คนผักเทียเออพริกไทยเอาผักเทียพริกไทยนี่นี่นี่
ใช่สิวะ
พริกเออพริกถ้าบ่มีพริกไทยที่ว่ามันเป็นหน่วยเนาะหาสูบ่มี
ใส่เลยบ่เนี่ย
เพราะ เออเอาลงเลย
สิหากินตำบักหุ่งอยู่หาเนาะ
ตาคือได้กินบ่วะ ตาข้าเขาเนาะ
อยู่ตาข้างเขาโด มันจริงจังเลยกับการกินเดี๋ยวค่ะ
อ้าว แล้วแล
แล้วแล้ว
้วบัดนี้ ปิดไฟได้เลยเอาคือแหงเปิด ไฟ แล้วแล้วทุกคน
เอาใส่ตัวนี้บ่
หึใส่นี่ได้ แล้วแล
โอ้ห่อน้ว่ะ
ว
คนซอยนี่ก็ซอยเนาะ
บ่ไหว บ่ไหวเด้อ
แม่ยังไปไม่ได้
มีจากบ่ฮักจังดิสะฝน
เย็นบ่ฝน
สะฝนบ่ฮักมีจังดิ ให้สะฝนลวกมี
โอ้ยมันเขาดังขนาด
พัดขี้เมาของพวกเรา เรียบร้อยแล้ว สูตรมั่ว <laughs> แต่ว่ามันแสบได้แหละ เฮ็ดสูตรของตัวเองเลย นี่เลยเนาะทุกคน หน้าตาเป็นแบบนี้ เย้ นี่หน้าตา
มานี่
ประมาณนี้
เนาะ เราก็สิมาซิมเอากันเลยค่ะ
มานี่มา
ซิมอย่ากินหลายติ ซิมซื่อๆ
มานี่มา มานี่มา มาแม่
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด โอเค จักหน่อยเฮาจะกินเนาะ
กำลังสิลงมือ
เอาตาเลยเด้อ
เลย
โอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนกินนะ
ไก่ ไก่อบเฟือง กรอบนอกนุ่มใน
ของกินหลายๆ
กับตำบักหุ่งแล้วก็พัดขี้เมา
ไก่สะฝนหั่นนะ เป็นสีดำเนาะ
จะคือบ่ฮักแน่มีนี่นะ
เอ้า
แทงตากันเลยนี่
ดูน่ะ
ตายแล้ว
ใช้ลำบักหุ่ง คอยตา
เป็นจั่งใด ต้องได้ใจเอาบ่ไก่
ตำ
เอาต่อเลย
อื
ไก่ไหม้ อันนี้นะผัดขี้เมา
แซ่บนะ บ่ซิมบ่ ซิมติ ผัดขี้เมา นี่ นี่ อะดะ
ไก่ต้องได้ปอกกินแต่ทางนอกมันเนาะ เออ ก็ทางในมัน
ปอกอยู่ทางนอก
เบิ่งที่หู
ปอกได้นี่
อุ้ย ความว่า
มัน
ไหม้เว้ย
แน่
บ่ปอกว่า
กะปิดมันเป็นเหล็ก มันไฟมันแฮง
เปลี่ยนบ่อนกินดีกว่า
สวบสายตา แซ่บอยู่บ่ไก่ คืออยู่บ่
ยังบ่ทันได้กิน เออ กินแล้ว
มันก็แซ่บอยู่
มันก็แซ่บอยู่
มันบ่ไหม้ เออ ก็แซ่บกันยังอยู่
นะ
กินให้เบิดเด้อ
ไปมื้ออื่นแต่เช้า
ไปไส
ไปบ้าน
น่าจะออกไปเป่า
เขาพาไปเป่า
ไปเป่าให้หมอเป่าก้นให้ก่อน
ตะกี้คอยแล้วก็สตา
ตาเป่าอีสัง
หู ตาบุรวนด่ะ
ตาเนี่ยปะหู
เป่ายังหูเป็นยัง
น้อง
ไปน้องกระเป๋าอีก ยังคือว่าเป่าเนาะขี้โมกนี่ก็บ่เป่าบ่นี่
ดูเด็ดป้อง ดูดออก อ้าม
บรรยากาศทุ่งนานะทุกคนเนาะ
ล้างบ้านฮะเนาะ
บรรยากาศเขาเองกับคนงาม
บ่แม่นหน้าเฮา
โอ้ย
หมุยผู้บ่าวผู้บ่มาเนาะถ่ายคลิปนับ
ค่ะบ่จง
โอ้
กอดกันได้บ้านนี่
ส่วนกันตาบริไทยเอา
ตาบ่ได้บีบ
ตาบริบีบ
บ่ได้กด
เอาคนอื่นมาแล้วบีบแหละ
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้ตัวคักๆบ่ได้ มาเบิ่งอ้าว เนาะตาบริบีบนั่นเอื้อ
ป้อนไม้อีกบ่
บ่นะจุด
มันเบิดไอเดียของกินเบิดล่ะ ตา ตะคนเธอน่าจะฮักเด้อมี
ได้นี่อ่ะแซ่บเลยนี่
น่ะดะ จับดิเออ
คือหมีมัน ขูดออก กินนะเป็นหยังเพี้ยให้คมกว่านี้
บาโยเป็นไข่เห็นทุกคลิปเลย
เอา
บาโยคือไข่
เป็นหยัง
เก่าละ
บาโยบ้านพีนซื้อไป
เออเพิ่นก็อยู่บ้านพี่นะ
แม่นซะบ่
ว่าบ้านเดียวกันต้องมาบางทีวะ
คนละบ้านกันแต่มันซื้อกัน
ทางเขานักเอ็ดบ้านทำอิฐ
บ้านนั้นบ้านบางที
เขาไปทางนักเอ็ดคุณนะ
แม่นบ่
บ้านทำอิฐของเขาไปฮะ
ไม่เลย
อะ จุได้
ดู ก่อน ดู
ขายสา
อันนี้ผมยังมีเนาะไม่ใช่ก็มีเนาะ
แจกยายเลย
คนที่ว่าสิมีแต่แบบนี้ปะ
เพื่อนจำมาคุงบ่เพชร
ทั้งตำทั้งลูกไหนะ
ยากมันบ่ต้องตื่นตอนน่ะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วบ่
เนาะ
เออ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 
อ้าว
ปีไหน
ตียังตียังยังถูก
เดี๋ยวนะเป็นหยังดอก มันก็คมอำลำแซ่บแต่ว่า
เราเลย
เบิดเจยเนาะเป็นว่าสิบ่เบิด
อาหารแบบ บ้านๆก็มี
อยากแจกเนาะมีขาวตาสักคน
เออนะอะ ดา ดาอะ
น้ำ
มุมไกลนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็สิยึดเป็นเถียงตัวเองอะนะนี่ เจ้าของเขาบ่อยู่เด้
ซื้อเลย
โอ้ย ซื้อหยังมาอยู่เด้อ 500,000 ผม
ทางข้างเขาก็เจ้าขายอยู่
500,000 บ่ แพงเนาะ คนยังไม่นอนเลย จะสินอนอยู่บนอะไรบ่
หาผัวแล้วก็ซื้อออกไปก็ข่อย มาอยู่นี่เลย ขางก็เลย อยู่ผัวจ้ะ ก็อยู่จ้ะ
ยัง
บ่ผัวกับยา
5 นาทีแล้วอะ
ออกไป
ใช่ไก่ ตาบ่ปากแค่เนาะ ได้กินหลายเลย
ตาว่ามันติ
ตา
ว่ามันทำส้มแน่
สิเว้า
แซ่บบ่
เขาบอกที่ว่ามัน ตัวนี้มันเป็น
นี่ เออ ไก่เนี่ย เออ ไก่เนี่ย ไผสิมันนี่
ตับมันอยู่ไส
ตับบ่ได้ใส่
เออ ตับอยู่หั่นแหละ
อยู่ถุง
ด้า ด้า อันนี้ไม่หายใหญ่ๆ นี่
นี่
หลาย แม่ป้าให้ก่อน
หนุ่มเนาะ
เห็นเขาคอมเมนต์ในอันนั้น ในสตอรี่ข่อยเขาว่า เฮือนเขาอยู่แถวนี้คือกัน มาเซียคือกัน เอาวันนะอะ
แม่นแหละกูบอก
คือน้ำตูนบางตัว
บักได้ที่ไหน
มันก็มันโจรอยากมา
มาเอา
แม่น
ซื้อมา มาอ่อยมัน กล่องมีอันกูสิผูกหมาตัวนี้ไว้อยู่นอก หล่อเหยื่อมัน
อ่อยมันเนาะ เขาบุว่ามีกล่องเลย
แต่เขาทุบหัวมันได้เลย มันต้องเอาชีวิตเสี่ยงได้เลย
เขาอ่านเลย
ช่วงนี้มันบ่ทันมาหรอก
มึงเสือเขาติดตามกันเลย
มันโดนไป มันจะจางไป มันต้องมา เออ มึงติดตามมึงบ่จัก
สร้างมัน
FC มึงบ่จัก
เออ FC รักหมาบ่จัก FC รักหมา
อ่ะ เพราะอะไรอ่ะ 7 นาทีเนี่ย
ตาปิดตา
นี่ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
โอ้ย
เขียวเขียว
ผู้สาว
กดซับสไครบ์ให้เฮาแน่เนาะ บ๊ายบาย เฮาก็ขอตัวไปกินก่อนเนาะ
ตัวจุดกินนะ